สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ CHA SPA นะครับที่ ดิอัพนะครับถนนพระราม3นะครับวันนี้ท่านผู้ชมครับผมได้ลองเอาตัวเองเนี่ยเข้ามานะครับมานวดนะครับมานวดเพื่อการผ่อนคลาย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะแต่ที่สำคัญนะฮะว่า ผมมีอาการที่ในเรื่องของนิ้วล็อกนะครับแล้วก็ไหล่ปวดไหล่ไหล่ติดนะครับ จากการที่ผมมานวดเพื่อการผ่อนคลายนะครับที่ CHA SPA แห่งนี้นะครับต้องถามคุณผิงนะครับว่าคุณผิงเองเนี่ยเขาเรียกเป็นผู้ก่อตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้ CHA SPA เนี่ยมีกี่สาขาแล้วครับ
สองสาขาค่ะ
สองสาขาที่ไหนบ้างครับ
ที่หลังแรกอยู่ที่พลังสาม ติดโฮมโปรพลังสาม
โฮมโปรพระราม3 นะครับ
ติดกับ คอนโดสตาร์วิว
โฮมโปรพระราม3แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือดิอัพที่นี่นะครับพระราม 3เหมือนกันนะครับที่สำคัญท่านผู้ชมครับว่าการนวดเนี่ยเขาเรียกว่าสืบมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้วนะครับเป็นวิชาที่ถ่ายทอดกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาและทุกวันนี้การส่งเสริมนะครับคุณผิงเป็นคนหนึ่งที่ส่งเสริมด้านอาชีพนะครับอาชีพการนวดให้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะใช่ค่ะ
การสร้างอาชีพของแต่ละบุคคลเข้ามาที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมครับว่ารู้ไหมว่าการนวดที่เนี่ยมีหลายๆแบบด้วยกันนะครับความแตกต่างท่านผู้ชมนะครับคุณผิงนะความแตกต่างที่คุณผิงได้วางเอาไว้นะครับถ้าแค่ด้านของพนักงานทุกๆคนเนี่ยการแตกต่างระหว่าง
ถูกต้อง ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
CHA SPA กับที่อื่นคืออะไรนะครับ CHA SPA เนี่ยเป็นการนวดตั้งแต่ผ่อนคลายจริงๆนะครับแล้วก็การผ่อนคลายจากอาการ
ค่ะ
มีอาการนะครับอาการเจ็บปวดบางอย่างนะครับอย่างของผมท่านผู้ชมครับผมเป็นคนที่นั่งขับรถเป็นประจำนะครับจะนั่งอยู่ท่าเดียวตลอดนะครับอยู่หน้าคอมตลอดนะครับนิ้วมือเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการนิ้วล็อกนะครับสองเนี่ยเรื่องบ่าไหล่เนี่ยจะมีปัญหานะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
วิธีการนวดที่นี่พอเราเข้ามาแล้วปุ๊บนะครับท่านผู้ชมเราจะเห็นว่าเขาจะมีการแยกอาการออกมาที่เราจะมานวดนะครับ นวดจะมี2แบบนะนวด อย่างที่นี่มีเรื่องของการนวดแผนไทยนะฮะนวดแผนไทยแล้วก็มีนวดอโรมานะครับนวดอโรมานวดน้ำมันนวดประคบนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
และก็นวดเท้านวดฝ่าเท้านะครับแต่ละศาสตร์ต่างๆท่านผู้ชมครับว่าคุณผิงเองเนี่ยได้รวมทางด้านของ
ใช่ค่ะ
กูรูนะครับ ได้กูรูเนี่ยแต่ละศาสตร์เนี่ยได้ขึ้นมานะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
พนักงานทุกคนที่นี่นะครับสามารถที่จะนวดทุกอย่างได้หมด
ถูกต้องค่ะ
นะครับความแตกต่างนี้ความแตกต่างที่อื่นท่านผู้ชมมารู้ว่าที่อื่นเราไปปุ๊บเนี่ยบางทีเนี่ยเราโดนแยกอาการออกมา นวดไทยเป็นอย่างนี้นะนวดอโรมาเป็นอย่างนี้นะนวดแก้อาการเป็นอย่างนี้นะครับและแต่ละคอร์สแต่ละอย่างเนี่ยจะมีความแตกต่างกันนะครับแต่ว่าที่
อือฮึ
CHA SPA แห่งนี้ท่านผู้ชมครับเราเข้ามาปุ๊บเรามี เมื่อยตรงไหนนะครับอยากผ่อนคลายตรงไหนนะครับบอกหมอท่านบอกหมอนะพนักงานท่านแหละ
ใช่ค่ะ
ทุกคนเนี่ยจะนวดให้เราได้นะครับจับจุดให้เราแต่ละจุดได้สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมครับและบรรยากาศที่นี่นะครับการดีไซน์ของผิงการดีไซน์ของผิงเนี่ยเราคิด create ยังไงขึ้นมา
ก็ เออเป็นที่สีเขียวเราจะเน้นสีเขียวเพราะว่าสีเขียวก็คือเป็นตรงนี้เขารักษาไอทำให้โรคช่วยโรคเราจะเน้นสีเขียวแล้วก็เป็นเฮลเป็นช่วยร่างกายเราแข็งแรงก็ทุกอย่างเราจะเน้นสีเขียวมากกว่า
อืม อืม อ๋อ อ๋อ ครับผม ครับคือข้าวสีเขียวคือการรักโลกนะครับการรักโลกนะครับสิ่งที่คุณผิงมองดูว่านี่คือการที่เหมือนว่าเรามาช่วยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ แข็งแรงร่างกายเราต้องแข็งแรงค่ะแข็งแรงก็คือสีเขียวอ่ะฉันก็เลยชอบสีเขียวเลย
อ่า นะ สีเขียวเป็นสีแห่งมีความสุขนะครับสีแห่งความสดชื่นแล้วอนาคตเนี่ยคุณผิงเนี่ยคิดว่าเราจะมีสาขาเพิ่มขึ้นตรงไหนบ้างไหม
<laughs> ใช่ อ๋อมีค่ะเพราะว่าคือเราก็จะมองว่าตรงไหนที่ลูกค้า ลูกค้าเขาสะดวกแล้วก็
อืม
ส่วนใหญ่เราจะเน้นชุมชนที่เขาอยู่กันเยอะอะค่ะ
ครับผม
ก็คือต้องไปดูแล สำรวจก่อน <laughs> ว่าทำแลโอเคเปล่าอะไรเงี้ยมีที่จอดรถไหม
อืม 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 ครับ
อะไรเงี้ย
ฮะ
ค่ะค่ะแต่ก็ลูกค้ามันก็มี
ครับ
requirement ว่าเอ้ยทำไมไม่ไปตรงนี้ไม่ไปตรงนู้นอะไรเงี้ยอนาคตเราก็จะได้พัฒนาไปที่เอิงค่ะ
ครับ ดีครับอยากให้คุณผิงฝากให้ท่านผู้ชมนิดนึง
ก็จะฝากให้ทุกคนว่ามีโอกาสมาลองทดลองดูว่าความแตกต่างจะเป็นยังไงแล้วเราก็จะมีโปรโมชั่นดีๆแล้วฝีมือของแต่ละพนักงานเนี่ยเขาจะ ให้แตกต่างจากที่อื่นเป็นยังไงก็อยากจะให้ทุกคนมาลองเทคดูว่าเป็นยังไงค่ะแล้วที่นี่เราบรรยากาศก็จะเงียบๆให้คุณผ่อนคลายให้คุณรู้สึกว่าไอ้
ครับ ครับ
ข้างนอกนี่เครียดมากเลยทำงานเครียดมากแต่มาที่นี่รู้สึกว่าไอ้สบายใจ
ครับ ครับ
ความรู้สึกว่ามีพอนอนชั่วโมงนึงนวดชั่วโมงนึง2 ชั่วโมงปุ๊บกลับมาก็จะมีแรงไปสู้ต่อ
ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วก็แข็งแรงด้วยนี่ แข็งแรงคือสำคัญมากสำหรับเราค่ะ
ครับนะฮะอย่างที่บอกว่าคุณผิงเองเนี่ยมีแนวคิดนะครับท่านผู้ชมว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์การรักษาศาสตร์แผนไทยนะครับนี่คือการส่งเสริมอาชีพและที่สำคัญ
ค่ะ
CHA SPA แห่งนี้นะครับ
ค่ะ
เน้นในเรื่องของหมอหรือพนักงานที่ให้ความสำคัญกับลูกค้าสำคัญกับสิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ ลูกค้าเองนะครับหรือพวกเราเองเนี่ยอยากมาหามุมสงบสงบอยากหามุมผ่อนคลายที่สบายๆและคลายตัวเองจากการงานคลายตัวเองจากความเครียดที่นี่ครับ CHA SPA นะครับมี2ที่กันท่านผู้ชมครับที่ถนนพระราม3ดิอัพกับที่โฮมโปรพระราม3นะครับถ้าท่านผู้ชมว่างก็ลองติดต่อมาดูนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอโทษสวัสดีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ